อันนี้
ซ่อนหน่อยมา
เอองั้นชิมนะให้หนูก่อน
เออ
หนูจะปรุงไหม
ก็สิแซ่บตัว
เปรี้ยวไหม
คนทาอุเทนอีกแล้ว
เปรี้ยวไหมพอไหม
เขากินเปรี้ยวกันไหม
จ้ะ
เอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวนิดนึงเอาอีกนิดนึงแค่
นี่นึงนะ มันไม่มีน้ำมะขาม
อืม
เออหนูไม่นำมะขาม
โอเคพอละฉันพอละเค็มพอ หวานพอ
แซ่บค่อยเจอขนมหวานกับกาแฟด้วยนะ วันนี้ค่อยคงคึกหน้าดู
เอานี้แหละจ้ะ
โอ้ส้นตีนวันนี้ทำไมอวบจังอะทุกทีทรีนไม่อวบเลยนะ
จ้ะ
เออวันนี้เจ้าซื้อได้ยังไงได้อวบ
ซื้อร้านแขกมาจ้ะ
อันนี้อะไรปลาดุก
จ้ะผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้ติ่ง
จ้ะ
ตีนน้อง ตีนน้องใหญ่เนาะเตียนอูบอูม
อ้วน
อวบอูมอ้วน
กระเป๋าป้าทำไม
ฮะ
กระเป๋าเป้ป้าทำไมใช่ไหม
อืม
อันนี้ของป้า
เออ
ปลาดุกใช่ไหม
ใช่
ไว้เอาไปกลับไปกินเลย
ใช่
นี่จะผัดปลาดุก
ผัดปลาดุกส้มตามฮอดจะบ่มีหม่องไว้พุ่นเด้จะแม่น
ว่างบัดนี้
เลี้ยงคักเลี้ยงแน่แท้ค่อยอ้าวเดี๋ยวก่อนเด้อ
อ่ะเฮ้ย อันนี้ข้าวเหนียวสังขยานะจะกินของหวานของข้าวเหรอ
ของหวานของข้าวก็มีอ่ะ
เจ้าว่าจังไดพัด เจ้าเอาจานน้อยกว่านี้ได้บ่
มีแต่จานรุ่นนี้
เอารุ่นนี้เอานี่ออกมานี่เอา
ปลาร้า
อืมปลาร้าหยังอันนี้
เออปลาร้าสับ
ปลาดาสักกูก็สิถอดเสื้อก่อนเนาะสิกินทั้งเสื้อใหญ่นี่บ่
ห่อนด้วยจ้ะเออน้ำมันหนาว
บอกค่อยเตรียมมาแล้ว
โปรเซโก้
ว่าบ้านจะไปเดี๋ยวเขาก็เลยเตรียม
ปิดหน้า
โปรเซโก้เด้
ไปสักโก้เออลิ้นแม่แก้วเลยจ้ะ
โอ้ยสำลักน้ำตำมะฮุ่ง
ตามยังอีกสุก
ตำตีนไก่ไง
อ๋อตามเสร็จแล้ว
โอ้จะเป็นเอามือตำมาคักเนาะค่อยได้กินหอยนิวซีแลนด์อีกแล้ว
เอากระเทียมก่อนกระเทียมจะเอาให้
พัดแฟนเจ้าบ่อยู่บ่
เออแฟนคนนี้ย่างมาที่เป็นภาพเอามาทักเอามากินไปย่าง
แฟนไอ้นั่นบอกกินเด้กินจี
อ๋อมังสาเหรอ มีสามีมังสวิรัติ
จ้าเขามารับแฟนเมื่อตะกี้จ้า
ทิชชู่เด้อยู่เนี่ยเตรียมมาไว้ดิ
เอาเดี๋ยวไปเอาของข้างบน
ยำแซลมอนกับน้ำจิ้มทะเล หอย สกอตแลนด์ข้าวผัดปู อันนี้ปลาดุกผัดพริกขิงปลาแดกบองตำแตง หมากไหม แอบโปรเซโก้บอ
มาตำมาซอยตำ
ก็แค่มันจะมีฟิซซี่กับใบขาว
เหรอเออเข้าท่าอยู่
มันจะมีฟอง
อืม
ใบขาว
บรรยากาศดีข้างนอก
เต่ามันตายแต่เพราะว่าหมาจิ้งจอกกัดมันที่สุด
อยู่ห้องนั้นเหรอ หรือเราขังไว้อย่างนี้
เต่าอ่ะ
เออ
อ๋ออยู่ในบ้านมันเดินอยู่ในบ้านแต่เวลา summer เราไปปล่อยไว้ข้างนอก
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ได้เอาตัวใหญ่เยอะนะพี่นะแต่หมามันกัดหมาจิ้งจอกกัดมัน
โอ้ยหมาจิ้งจอกมันหลายเขามาบ่
แม่แต่ summer
เห็นน้องกี้ว่าเหมือนกันอยู่บนตึกข้างหลังบ้านน้องกี้อ่ะจะมีหมาจิ้งจอก
อ๋อ
คอยว่าได้เห็นหมาจิ้งจอกเป็นปนเป็นดนหรอเด้เขาก็อยากเห็น
ฟอกไปอึดอยากอย่าง
ฮะ
เขาฟอกอยู่นั่นเยอะ
บ่
แต่มันมีหมาในบ้านเขาเลี้ยงดีนะแต่จิ้งจอกมันต้องหากินเอง
เหรอ
มันก็ไม่แฟร์กับมันเนาะมันสงสารมันเหมือนกัน
หมาจิ้งจอกเนาะลูกกำพร้า
อืมเป็นลูกกำพร้า
มันก็เลยต้องดื้อสิ
มันก็เลยต้องหาอยู่หากินไงแต่น่าสงสารมันนะ
ว่าจะให้ข้าวปุ้นบ่มีข้าวปุ้นซ้ำยังว่าโอ้
โอ้เด็ดทรีนมาเอาผักออกข้างนอกมาเอานี่มา
เกิดมาผิดพันธุ์ไงจ๊ะ
เอาผักไปข้างนอกเลยหนู
จ้ะเราพักไว้ข้างนอกจานมันใหญ่เกิน
ทรีนมาแล้วค่ะทรีนเออเปลี่ยนจาน
จานใหม่ก็ได้ใส่ผักเด้อ
แม่น
จานมันใหญ่
แต่ว่างได้อยู่เด้
ฮะ
ว่างได้อยู่
วางได้อยู่บ่
เออบ่เกะกะดอก
ใส่ถ้วยนะ
นี่นี่
เดี๋ยว
ผลไม้ถอยมานี่ได้
ใส่ถ้วยเนี่ยตัวเนี้ย
จ้ะ
ได้ไหม
ได้ได้เลย มาเลยหนูโอ้สวยดี
เอาจ้ะ
ได้ได้ได้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปนั่งพุ่น
ตามสบายเลือกที่นั่งเลยจ้ะเดี๋ยวหนูเปิดเพลงเพลงอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวหนู
เอาเลย
เพลงอยู่
อันฝีมือตำนี่ก็สุดยอดอีหลีเด้
เออมีน้ำพร้อมเนาะ
เออ แขกก็ได้
จะเปิดเพลง
โอ้ย
ไม่มีน้ำมะขามเปียก
เออหนูว่ามีมะขามเปียก
ไม่เตือน
ขอบคุณนะคะ
ลองชิมดิป้าเนี่ยของแม่ตู่ให้แกทำสดๆเนี่ย
ไม่ได้ผัดใช่ไหม
พัด
อ๋อ
เขาเรียกปลาร้าสุก
สุกแล้วเออแซ่บ
ก็ที่ป้าซื้อไปวันนั้นไง
ไม่ไม่อันนั้นมันนานแล้วบ้านป้าโปยน่ะ
อ๋อเหรอ อ๋ออันนี้ใหม่ฮะ
เพิ่นทำใหม่สดเมื่อคืนนี้เนาะ
อ่ะช่อมนี้ยังไม่ทำอะไรเลย
ลูกค้าเร็วๆเนาะหมายถึงว่ามันสดอร่อย
เอาเพลงยังพี่เนง
ถึงไปก็ได้ไหม
น้ำตาจะลอย
เป็นยังไง
น้ำตามดแดงเหมือนนั่นผู้ใดเปิดน่ะแก
นัดเอาช้อนมาไว้เป็นช้อนกลางกัน
จ้ะ
ก้อยเมา
เอาช้อนกลางมาใส่อันนี้หน่อย
ก้อยเมาอีล่าอีเรือไม่ใช่แขกกระทายรูปข่อยทรงให้ข่อยแม่ข่อยนั่งหัวอยู่ผู้เดียวเฮี้ยงกะแห้ง
มีรูปเดียวมีหลายรูปอยู่ได้ครับเลยส่งให้หมด
เออก็ยำแซลมอนบ่
น้ำยาป่า
อันไหน
ไม่อันตีนไก่เนี่ยจะไปซื้อ
อ๋อ ไปซื้อที่ไหนอะร้านแขก
แขกมันบอกว่าไอ้นี่มันบอกร้านแขก
อ๋อข้าวผัดตำทรีนค่ะตำทรีน
ตำตีน
ตำทรีนไก่ แล้วก็ตำแตงมะละกอใช่ไหม
จ้ะ
กินกินตีนแต่เช้า
กินตีน แกเข็ดแกเข็ด วันนี้สองตำมาเจอกันตำตีน
อืม
กับตำมะละกอแซ่บมันบ่
แซ่บ
รสชาติใช้เลยใช่ไหม
มันไม่มีน้ำมะขามเปียกมันไม่มีนะ เพราะตอนนี้ตำ
ไปซื้อมะขามเปียกใส่
บ้านแขกก็มีร้านเทสโก้ก็มีร้านนั้นก็มี
เหรอ เป็นขวดใช่ไหม อืม มันมีใบอันนี้มันเลยแซ่บ
ใบ
ใบอะไร
นี่เด้มันตำซะนี่
อืมแซ่บแล้วปะนะ
เออ
เอาน้ำแห้ง
รสชาติเหมือนไอ้นั่นเลย
อ่ะ
ไหน
เดี๋ยวจะไปซื้อมั่งเพราะว่า
สองตำเจอกัน
วันนั้นอาทิตย์ลูกค้าสั่ง
โอ้ตีนใหญ่มาก บวบ
ยาป่ะตีนไก่ของยา
ซิมหอยพูดแซ่บป่ะจ๊ะซิม
ฮะโอแหนมกับเนื้อทอด
เดี๋ยวโอนให้
มันยังบ่ไหลก็ของเฮาเอาของพี่บัวนะมา
ขิง เต็มที่เลย
แล้วบัดนี้กับของพี่บัวเฮาที่เหลือ200พุ่น
เอาขึ้นหลายแท้
ลาเป็นนี่เฮา400ก็จังหวะ
หนูแกแค่เป็นหนูเป็นหนี้แค่160
วันนี้ออกนอกเมืองจ้า ทางอูเบอร์ เมื่อวานวาเลนไทน์ ผ่านวาเลนไทน์มา วันนี้ฝนปล่อยๆน้อยๆ มืดมืด มืดนิดนึงอากาศเย็น ฝนลงนิดๆ ทะเลไบรตัน ดูฝูงนก เลาะริมทะเลมา สวยอะ ว้าว เยอะเป็นสนาม ไปเที่ยวกันจ้า